สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จัก Deep Learning กันนะคะ Deep Learning คือการจำลองรูปแบบการประมวลผลของสมองมนุษย์ โดยใช้โครงข่ายคล้ายเซลล์ประสาทในการประมวลผล เมื่อได้รับข้อมูลมา Deep Learning จะทำการแบ่งแยกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ที่ได้รับมาทั้งหมด แล้วนำมาประมวลผลหาจุดเด่นและจุดแตกต่างของข้อมูลในเชิงลึก คล้ายกับการกรองข้อมูลเป็นชั้นๆ และสรุปผลข้อมูลออกมาเป็น Output และตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นส่งผลอย่างไร ผิดหรือถูก เช่น มีข้อมูลสัตว์หนึ่งตัวที่ไม่ทราบว่าจะเป็นอะไร Deep Learning จะทำการตรวจสอบและคาดการณ์ว่าอาจเป็นสัตว์ชนิดนี้ โดยไม่จำเป็นต้องระบุว่ามีปีกหรือมีหาง Deep Learning แค่คาดการณ์เอาไว้ก่อน หาก Deep Learning คาดการณ์ผิด ตัวมันจะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนการประมวลผลเพื่อให้ Output ที่ออกมามีความถูกต้องมากขึ้น และยิ่งเรียนรู้มาก Deep Learning ก็จะเข้าใจได้มากขึ้น และลงลึกในรายละเอียดยิบย่อยได้มากขึ้น Deep Learning สามารถแบ่งคร่าวๆเป็น สอง ประเภท คือ Feed Forward Neural Network ที่ข้อมูลสามารถผ่านหน่วยประมวลผลได้เพียงทางเดียว ไม่ได้นำข้อมูลผลลัพธ์มาใช้ซ้ำ และ Recurrent Neural Network ที่ข้อมูลก่อนหน้าจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อดีข้อเสียของ Deep Learning ข้อดี ข้อได้เปรียบสำคัญของ Deep Learning เมื่อเปรียบเทียบกับ Machine Learning รูปแบบอื่น ๆ คือ ไม่จำเป็นต้องจัดโครงสร้างข้อมูล ข้อมูลส่วนใหญ่มักบรรจุอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ตัวเลข รูปภาพ หรือเสียง ซึ่งไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ และจำเป็นต้องแปลงข้อมูลให้เป็นรูปแบบเดียวกันก่อนนำไปประมวลผลต่อในขณะที่ Deep Learning สามารถหาความสัมพันธ์ของข้อมูลต่างรูปแบบกันได้ในทันที ไม่จำเป็นต้องจัดหมวดหมู่ข้อมูล การจัดหมวดหมู่ข้อมูลเป็นขั้นตอนที่มีต้นทุนสูงเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น การแยกรูปภาพระหว่างสุนัขกับแมว ซึ่งจำเป็นต้องบอกให้ Machine Learning รู้ว่ารูปใดคือสุนัข รูปใดคือแมว ด้วยการใช้ภาพสุนัขและภาพแมวมากกว่าพันรูปขึ้นไป แต่ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นสำหรับ Deep Learning เพราะกลไกของ Deep Learning สามารถเรียนรู้จนจำแนกสุนัขออกจากแมวด้วยตนเองโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องกำหนดการจับคู่ข้อมูลล่วงหน้า ระบบ Machine Learning โดยทั่วไปต้องสั่งให้ระบบต้องจับคู่ตามที่กำหนดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ข้อเสีย ข้อเสียของ Deep Learning เมื่อเปรียบเทียบกับ Machine Learning รูปแบบอื่น ๆ คือ ต้องการข้อมูลจำนวนมหาศาล เงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ Deep Learning สามารถแก้ปัญหาได้คือการเรียนรู้จากข้อมูล นอกจากนี้ความแม่นยำของ Deep Learning ยังแปรผันตรงกับปริมาณข้อมูล การใช้งาน Deep Learning ที่เห็นได้จริง รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยของรถยนต์ในปัจจุบันอย่างระบบควบคุมความเร็ว ระบบเบรกอัตโนมัติ หรือระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ต่างใช้ Deep Learning ในการแยกวัตถุที่อยู่รอบรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันอื่น รถจักรยานยนต์ จักรยาน หรือแม้แต่คนเดินถนน การวินิจฉัยโรค ดีปเลิร์นนิงถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการวินิจฉัยโรค เช่น การวินิจฉัยจากข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วยอย่างน้ำหนัก ส่วนสูง ค่าน้ำตาลในเลือด หรือค่าไขมันในเลือด เพื่อหาสาเหตุของอาการเจ็บป่วย หรือการวินิจฉัยจากภาพถ่ายทางการแพทย์ เช่น ภาพเอกซเรย์ ภาพอัลตราซาวด์ หรือภาพ เอ็ม อาร์ ไอ โดย ดีปเลิร์นนิงจะประมวลผลภาพถ่ายของผู้ป่วยโดยเปรียบเทียบกับหลักกับฐานข้อมูลเพื่อค้นหาความผิดปกติ เกม โดยในปี สองพันสิบหก ได้มีการจัดการแข่งขันหมากล้อมระหว่าง ลีเซลดอน นักหมากล้อมแชมป์ชาวเกาหลีใต้ กับคอมพิวเตอร์อย่าง อัลฟาโก ที่ใช้ ดีปเลิร์นนิงในการวิเคราะห์และดำเนินเกม และด้วยความสามารถของ ดีปเลิร์นนิงที่พลิกแพลงการวางหมากได้อย่างคาดไม่ถึง ทำให้ อัลฟาโก สามารถเอาชนะมนุษย์ได้ถึง สี่ต่อหนึ่ง เกม